สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel มาเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวหนูกลับไปนะไลฟ์สด อย่าฟ้าวสาบใจเย็นๆ บางคนก็ว่าค่อยหนีจากวง บางคนก็ว่าค่อยลงจากวง ฟังเด้ออะมิตรรักแฟนเพลงครับ ใจเย็นๆเด้อค่อยบ่ทันไปสายถ้าค่อยหนีหรือค่อยลงค่อยหนีไปค่อยสิบอกเด้อสุคนเองบ่ต้องฟังคนอื่น ตอนนี้ขอเคลียร์ปัญหาให้จบก่อนบ่ทันแล้วง่ายนะ ก็ทุกคนก็ต้องฟังเอกวีรศักดิ์นะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับกันจริงๆ ก็ต้องรักศิลปินที่คุณรักถูกไหมครับ เอกวีรศักดิ์เนี่ยก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มากความสามารถ แล้วก็ให้เราเนี่ยโฟกัสที่ผลงานของเขาดีกว่าเนาะแต่ก็ แฟนคลับเนาะอย่างว่าเขาก็อยากจะรู้เรื่องราว แล้วก็อยากจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเอกวีรศักดิ์ว่าเขาทำอะไรอยู่ทำไมเขาถึงหายไปอะไรแบบนี้ ให้ใจเย็นๆดีกว่านะครับ เพราะว่าเอกวีรศักดิ์หมอลำเสียงวิหคเนี่ยไม่ได้ไปไหนเด้อนะก็อยู่ที่เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวรอจบปัญหาก่อนเหมือนพี่เอกเขาบอกไว้นะครับ แล้วก็รอพบกันที่เสียงวิหคปีที่ห้าว่าจะมีอะไรแปลกใหม่ แล้วก็เอกวีรศักดิ์เนี่ยจะมาในลุคไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอกวีรศักดิ์ก็เหมือนกับว่า มีเรื่องปัญหาส่วนตัวด้วย แล้วก็เรื่องส่วนตัวเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกวีรศักดิ์เนี่ยพวกเราจะ ไม่ยุ่งนะครับ อย่าเข้าไปก้าวก่ายเรื่องของเขา เราแค่ติดตามผลงานแล้วก็ให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเราคนไทยด้วยกัน ถ้าเรารักศิลปินไทยนะครับ หรือส่งเสริมวัฒนธรรมทางภาคอีสานเนี่ยเราให้กำลังใจกันไว้ดีกว่า เพราะว่าศิลปินจะได้มีกำลังใจในการต่อสู้เพื่ออะไรครับ เพื่อผลงานที่ดีให้กับพี่น้องชาวไทยอย่างพวกเรานะฮะยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยละกันนะครับ มาสำหรับคอมเมนต์เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า จากการที่เอกวีรศักดิ์กล่าวออกไปในสื่อโซเชียลเนี่ยมีกระแสหรือ feedback กลับมาอย่างไรบ้างนะครับ ก็บางคนก็บอกว่าหวานมากเออนั่นนะรักที่สุดมาสวยแท้ก็คือรูปที่แอดให้ดูเนี่ยรูปเอกวีรศักดิ์สมัยตอนอ่า ปีที่สี่หรือเปล่าใช่ไหมครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีละกันนะ <laughs> คิดถึงแล้วนะครับ แล้วก็น่ารักมากๆเลยคิดถึงจ้าคิดฮอดเด้รอฟังอยู่นะครับ อีกหนึ่งกำลังใจให้น้องเอกรอชมหน้าจอคือเก่าคิดถึงพี่เอกจังนะครับ หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดถึงให้กับเอกวีรศักดิ์หมอลำเสียงวิหคนะครับแอดดิวก็คิดถึงนะคิดถึงเสียงร้องเพราะๆคิดถึงผลงานดีๆนะครับแล้วก็คิดถึงรำกลอนเพราะๆแล้วก็เอกวีรศักดิ์เนี่ยสามารถเป็นพิธีกรแล้วก็โฆษกได้อย่างดีมากๆเลยนะจ๊ะโอเคนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวไปรับชมนะครับในช่วงต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ